ในส่วนนี้นะคะจะเป็นวิธีการทำใบกิจกรรมนะคะ เรื่องของภัยธรรมชาติ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ วิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ ให้นักเรียนศึกษาอธิบายลักษณะการเกิดภัยธรรมชาติ บริเวณที่เกิดและผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมของภัยธรรมชาติแต่ละประเภทนะคะ พร้อมทั้งตอบคำถามให้ถูกต้องค่ะ ในส่วนของตารางหน้าแรกนะคะ จะให้นักเรียนอธิบายลักษณะการเกิดภัยธรรมชาติแต่ละชนิดนะคะ แต่ละประเภทจะมีทั้งหมด ห้า ประเภทที่เรียนไปนะคะ บอกบริเวณที่เกิดภัยธรรมชาตินะคะ และผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อมนะคะ ให้นักเรียนเขียนอธิบายลงมาในหน้านี้ได้เลยค่ะ หน้าถัดมานะคะ จะเป็นในเรื่องของการตอบคำถามนะคะ จะมีทั้งหมด ห้า ข้อ ข้อที่หนึ่งนะคะ สึนามิและน้ำท่วมมีลักษณะเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรค่ะ ให้นักเรียนอธิบายมานะคะว่าสึนามิกับน้ำท่วมเนี่ยเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร มีสองคำถามนะคะ ถ้าเหมือนก็ให้ตอบว่าเหมือนและอธิบายว่าเหมือนอย่างไร หรือถ้าแตกต่างให้ตอบว่าแตกต่างและอธิบายว่าแตกต่างกันอย่างไรนะคะ ข้อที่สอง สัญญาณบอกเหตุล่วงหน้าของดินถล่ม แผ่นดินไหวและสึนามิมีอะไรบ้าง ให้นักเรียนอธิบายมานะคะว่ามีเหตุการณ์หรือสัญญาณอะไรบ้างที่สามารถ เป็นเหตุบอกล่วงหน้าก่อนที่เกิดภัยธรรมชาติเหล่านี้นะคะ ในส่วนไหนที่ไม่มีสัญญาณบอกล่วงหน้าก็ เขียนมาว่าไม่มีนะคะ ส่วนไหนที่มีก็ให้เขียนมาว่ามี มีอย่างไรบ้างอธิบายมานะคะ ข้อที่สาม ถ้าหากมีพายุหรือฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง อาจมีภัยธรรมชาติใดเกิดขึ้นตามมา มีภัยใดบ้างนะคะที่เกิดขึ้นตามมา ควรเฝ้าระวังและปฏิบัติตนอย่างไรให้ปลอดภัยจากภัยธรรมชาติดังกล่าวค่ะ ข้อที่สี่ เมื่อเกิดแผ่นดินไหวอาจมีภัยธรรมชาติใดเกิดขึ้นตามมานะคะ คล้ายๆกับข้อสามเลยค่ะ ควรเฝ้าระวังและปฏิบัติตนอย่างไรให้ปลอดภัยจากภัยธรรมชาติดังกล่าวค่ะ และข้อที่ห้านะคะ จะมีห้าข้อย่อยนะคะ ข้อใดต่อไปนี้เป็นการปฏิบัติตนอย่างถูกต้องเมื่อเกิดภัยธรรมชาติ โดยให้ทำเครื่องหมายถูกหน้าข้อที่ถูกต้องนะคะ สามารถเลือกได้มากกว่าหนึ่งข้อ ให้เลือกเฉพาะข้อที่เป็นการปฏิบัติตนอย่างถูกต้องนะคะ ให้ติ๊กเครื่องหมายถูก ถ้าข้อไหน ไม่เป็นการปฏิบัติตนอย่างถูกต้องก็ให้เว้นว่างไว้นะคะ ไม่ต้องทำเครื่องหมายกากบาทมา ก็คือให้เว้นเว้นว่างไว้ได้เลยค่ะ ในส่วนตรงนี้นะคะ ในส่วนตรงนี้ครูพิมพ์ผิดนะคะ ให้แก้เป็นคำว่าตึกนะคะ ห้าจุดหนึ่ง เมื่อเกิดน้ำท่วมให้รีบตัดวงจรไฟฟ้าภายในบ้าน เป็นการปฏิบัติตนที่ถูกต้องหรือไม่นะคะ ข้อที่สอง เมื่อเกิดดินถล่มให้ออกจากบริเวณที่ลาดเชิงเขา ข้อที่สาม เมื่อเกิดสึนามิให้รีบนำเรือที่อยู่กลางทะเลเข้าฝั่ง ข้อที่สี่ เมื่อเกิดแผ่นดินไหวให้ใช้ลิฟต์ลงมาจากตึกโดยเร็ว และข้อที่ห้า เมื่อเกิดการกัดเซาะชายฝั่ง ให้หาแนวทางชะลอการกัดเซาะที่เหมาะสม อันนี้ก็คือแบบฝึกหัดทั้งหมดนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วนักเรียนสามารถตกแต่งใบงานให้สวยงามและถ่ายรูปส่งไลน์ส่วนตัวมาได้เลยนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็จบการเรียนการสอนเรื่องภัยธรรมชาติเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ